สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูข่าวสารความเคลื่อนไหวของชนาธิป สรงกระสินธ์และความคิดเห็นของแฟนบอลซัปโปโรหลังรู้ข่าวว่าชนาธิปโดนดอง3นัด พวกเขาจะคิดเห็นกันยังไง สืบเนื่องจากโทรุ โอนิกิกุนซือของคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้ดรอปชนาธิป สรงกระสินธ์ไป3เกมแรก โดยไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวจริงและตัวสำรอง และมีข่าวว่า3ทีมในเจลีกให้ความสนใจเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทย โดยทีมแรกเป็นวิสเซลโกเบทีมที่นำเป็นจ่าฝูงของเจลีกในขณะนี้ ทีมที่2เป็นอุระวะเรดไดมอนด์ทีมที่เข้าชิง AFC แชมเปี้ยนลีกปีล่าสุด และกำลังลุ้นถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีกเป็นสมัยที่3และทีมสุดท้ายเป็นทีมน้องใหม่อย่างโยโกฮาม่า FC ที่มีกุนซืออย่างโซเฮ ยามาดะอดีตกุนซือของซัปโปโรเป็นนายใหญ่ เรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลซัปโปโรอดีตต้นสังกัดของชนาธิป สรงกระสินธ์พวกเขาจะคิดเห็นกันยังไงหลังรู้ข่าวว่าชนาธิปโดนดอง3นัด โดยความคิดเห็นท่านที่1บอกว่าโทรุ โอนิกิใช้งานชนาธิปไม่เป็นก็ส่งคืนมาซัปโปโร พวกเราต้องการชนาธิปโดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่ชนาธิปจะมาซัปโปโรโดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าพวกเราต้องการชนาธิป โดยความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าชนาธิปไม่เหมาะกับม้านั่งสำรองโดยเม้นต่อมาบอกว่าคาวาซากิอยากชนะต้องใช้งานชนาธิป ถ้าไม่ใช้งานชนาธิปก็ปล่อยให้ซัปโปโรยืมโดยคอมเมนต์ท่านต่อมาว่าโอริกิใช้งานชนาธิปไม่ถูกต้องจึงไม่สามารถดึงดูดความสามารถของชนาธิปที่แท้จริงออกมาได้โดยเม้นต่อมาบอกว่าฉันต้องการชนาธิปให้ย้ายมาซัปโปโร คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับชนาธิป คอมเมนต์ท่านต่อมาถามโค้ชโอนิกิว่าโอชิมะเก่งกว่าชนาธิปจริงเหรอความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าฟอนตาเล่คุณไม่ได้ใช้งานชนาธิป เกมรุกของคุณก็ไม่ได้เรื่องความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าอยากให้ชนาธิปย้ายมาซัปโปโรจังความคิดเห็นท่านต่อมาบอกว่าใช้งานชนาธิปไม่เป็นก็เอาคืนมา และความคิดเห็นท่านสุดท้ายบอกว่าผมเห็นว่าวินเซนโกเบพวกเขากำลังพยายามซื้อตัวชนาธิป โดยชนาธิป สรงกระสินธ์มีฤดูกาลที่สุดยอดกับซัปโปโรเมื่อปี 2018 โดยพาทีมจบอันดับที่ 4 ของตาราง เก็บไปได้ถึง 55 คะแนน และฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรในการเล่นเจลีก1และผลงานส่วนตัวของชนาธิปในฤดูกาลนั้นทำไปได้ถึง 8 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ จนสามารถติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2018 ก่อนที่ฤดูกาลต่อมาจะทำไปได้แค่ 4 ประตูเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บรบกวนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ